ไม้เรียว เพราะว่าเขาใช้กระบวนการไกล่เกลี่ยในสถานศึกษา หรือว่า peer ที่แปลว่าคนระดับเดียวกันเป็น peer mediation หมายความว่าอย่างไรฮะก็แปลว่าขณะนี้กระบวนการที่อาจารย์หรือครูจะใช้อำนาจเหนือนั้นมันจบแล้วครับ เราใช้อำนาจร่วมกันฮะนั่นก็คือจะต้องมีกระบวนการการทำความเข้าใจการทำกฎกติกา ที่มีการอยู่ร่วมกันแม้กระทั่ง ผมเองเวลาที่จะมาบรรยายกับท่าน ผมก็อยากถามท่านเลยว่าจะให้ผมอยู่ถึงถึงกี่โมง เมื่อท่านบอกเที่ยงผมก็ยินดีเที่ยงครับปฏิบัติอย่างเคร่งครัดด้วยไม่เกินไม่แต่นาทีเดียว เพราะฉะนั้น กระบวนการเราสามารถจะอยู่ร่วมกันได้ เมื่อกระบวนการเราสามารถอยู่ร่วมกันได้ไม้เรียวก็ไม่มีความจำเป็นท่านจะสังเกต ถ้า รัฐบาลพร้อมจะฟังประชาชนม็อบก็จะไม่มี ประชาชนก็ไม่ต้องมีกระบวนการของประชาชน รัฐบาลก็ไม่จำเป็นต้องมีกระบวนการรัฐบาล ครูอาจารย์ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาตีลูกศิษย์เพราะเราจะมีกระบวนการกติกาด้วยกัน ถามว่ากระบวนการที่เราจะมีการมองในเรื่องของการจัดการความขัดแย้ง มันมีทำไมถึงต้องมีความสำคัญนะครับ เราเริ่มต้นอย่างนี้ ท่านใดในห้องนี้พูดภาษาจีนได้ไหมฮะ ท่านใดในห้องนี้อ่านภาษาจีนออกบ้าง นักศึกษาท่านใดเรียนภาษาจีนบ้าง มีไหมฮะ ไม่มีดีมากเลยครับ เพราะผมจะมั่วครับต่อไปนี้ ภาษาจีนเป็นภาษาที่มหัศจรรย์ถามว่าทำไมฮะภาษาจีนเป็นภาษาที่แต่ละจุดแต่ละขีดมีความหมายเช่น ถ้าสมมติว่าท่านขีดเส้นหนึ่งเส้นนี่คือแผ่นดิน ขีดมาอีกหนึ่งเส้นนี่คือคนยืนบนแผ่นดินเห็นหัวดำเป็นแนวเลยนะฮะ อีกเส้นหนึ่งคือสวรรค์ เขียนแบบนี้แปลว่าสามฮะ โลกมนุษย์สวรรค์ ถ้าหากใครสักคนหนึ่งสามารถเชื่อมสวรรค์เชื่อมมนุษย์เชื่อมแผ่นดินเข้าด้วยกันได้ คนคนนั้นต้องพิเศษที่สุดเขียนแบบนี้แปลว่าฮ่องเต้พระเจ้าจักรพรรดิ ฮ่องเต้ถืออะไรฮะฮ่องเต้จะถือของคือหยกซึ่งเป็นตราแผ่นดิน ทำด้วยหยกแกะสลักด้วยเหตุนี้ถ้าฮ่องเต้ถือของแปลว่าหยก ฮ่องเต้อยู่ในบ้านแปลว่าประเทศอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็คือตัวอย่างของจีน สรุป